ดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อเราเจอปัญหาพริกของเรามีอาการใบเหลืองเต็มต้น ผลของเขาก็จะมีอาการหงิกหงิกงองอ ไม่ติดดอกไม่ออกผล เราจะฟื้นฟูเขาอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือน้ำซาวข้าวจำนวน 1 ลิตร น้ำซาวข้าวก็จะมีประโยชน์ช่วยเร่งให้ต้นพริกนั้นมีต้นที่เขียวงาม ต่อมาก็จะเป็นนมจืดจำนวน 2 ช้อน นมจืดก็จะช่วยฟื้นฟูบำรุงให้ต้นพริกของเราแข็งแรงและก็มีการติดดอกออกผล ต่อมาก็จะเป็นผงชูรสจำนวน 1 ช้อนชา ผงชูรสก็จะช่วยเร่งในการแตกใบอ่อนบำรุงรากและทำให้ใบเขียวแข็งแรง สุดท้ายเราก็จะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราจะใส่ไป 3 ช้อน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้น เขาก็จะช่วยเร่งทำให้ต้นแข็งแรง ทำให้พริกของเราฟื้นตัวได้เร็ว เราก็จะนำส่วนผสมนี้คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะนำมาใส่ในฟอกกี้ เพื่อที่จะนำไปฉีดต้นพริกต้นโทรมๆใบเหลืองของเรากันค่ะ พริกของเรามีอาการใบเหลืองทั้งต้นแบบนี้ ก็จะทำให้ใบนั้นร่วงได้ง่าย และส่งผลมาที่ผลของเขา ผลของเขาก็จะหงิกหงิกงองอไม่ติดดอกออกผล เราก็ทำสูตรนี้มาบำรุงและฟื้นฟูให้ต้นพริกของเรามีการแตกยอดใหม่ขึ้นมา เมื่อเขาแตกยอดใหม่ขึ้นมา เราบำรุงด้วยสูตรนี้เป็นประจำ ต้นเขาก็จะเขียวงามเหมือนเดิมค่ะ ต้นนี้ก็มีใบที่เขียวแต่ว่าใบเขาหงิกงอ เราก็ใช้สูตรนี้ฉีดพ่นด้วย เราควรฉีดพ่นทุก 3 วัน เมื่อเขาเริ่มฟื้นตัวเราถึงจะเว้นระยะห่าง แต่เราควรฉีดพ่นเขาอยู่บ่อยๆ เพื่อเป็นการเสริมธาตุอาหาร เมื่อต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรง เขาก็จะติดดอกออกผลให้เราเหมือนเดิมค่ะ ส่วนต้นนี้เราก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เป็นประจำ ทำให้พริกของเราติดดอกออกผลดี เมื่อออกผลแล้วผลก็จะยาวสวย เพื่อนๆที่กำลังมีพริกที่ใบเหลือง ใบหงิกใบงอ ก็นำสูตรนี้ไปฉีดพ่น เราก็จะมีพริกที่ต้นเขียวงาม และมีพริกให้เก็บกินอยู่ตลอดเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ